ก็มีความนิ่งขึ้นนะครับ ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ ดีนะครับ เริ่มจะเข้าใกล้ได้นะครับ นกสายเหนือครับ แรกๆเข้าใกล้ไม่ได้เลยครับผม เอาโทรศัพท์ไว้ใกล้ไม่ได้เลยนะครับ ตอนนี้มัน โทรศัพท์อยู่ใกล้มากครับ ประมาณสักสองคืบครับ อยู่สองคืบของจากกรงนะครับ ไม่ได้สูงนะครับ เข้าไปใกล้กว่านี้ครับ นกตัวใหญ่ครับ ก็พัฒนาการขึ้นเยอะครับ ปีหน้าจะลองไปแขวนที่สนามซ้อมดูครับ แต่นกมันไม่กลัวนะครับ นกมันสู้ นกหัวจิตหัวใจดีครับ เราเราไปแขวนท้ายราวดูครับ ท้ายราวดูก็เราเราเราแขวนก็ทิ้งระยะห่างกรง สามสี่ใบนะครับ ให้มันอยู่ตัวเดียวให้มันร้องก่อนนะครับ อาทิตย์แรก เดี๋ยวค่อยติดตามมันไปเรื่อยครับผม กับนกตัวนี้ครับ ก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้ครับ